นี่คือ ก้อยหอย แล้วก็มีแกงอ่อมหนู แม่ลอง แม่ลองหายไปไหนมา แม่ลองจบแล้วใช่ไหม เห็นแม่ลองได้ตัวเอสอะ เครื่องนั้นเสียแม่ ลูกเลยติดต่อใครไม่ได้เลย กำลังจะย้ายข้อมูลเข้ามาเครื่องนี้ เครื่องนั้นเจ๊ง คิดถึงแม่ลองอยู่ ได้แต่ถามข่าวหา ไอ้ก้อยหอย น่าจะสวนยังไม่เปลี่ยนเสื้อ หน้าก็ยังไม่ล้าง เอ๊ะ ทำไม แต่แม่ไม่ได้ขึ้นใช่ไหม มันไม่แจ้งเตือนมา แล้วก็กินเพิ่งอิ่ม ตอนนั้นเข้าไปดูคลิปให้ เดี๋ยวถ้าย้ายเครื่องได้จะโทรหา เดี๋ยวลูกย้ายเครื่องได้โทรหา ของกินไม่ได้ นี่อ่อมหนู ได้ ได้แม่ มีเรื่องจะเม้าท์มอย พ่อสะเดาขอบคุณค่ะ ปกติลูกก็ไม่ขึ้นหรอกนี่ ว่างๆ เลยขึ้น ขึ้นเผื่อช่วงไม่ว่าง เดี๋ยวมันจะมีช่วงไม่ว่างยาว สายพ่อ สายโทรศัพท์พ่อเนี่ยไม่ค่อยว่างเลยเนาะ วันนั้นโทรไปติดสาย ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะ น้องวีน่า น้องวีน่าหายไปไหนมา คิดถึงพี่สะเดา แม่ลอง แม่สิวก็หายไปไหน ก็เลิกทำเหรอ พี่สะเดาผ่านแล้ว แม่ลองก็ลงคลิปเอา พวกแม่สิวอะไรก็ไม่เห็นเลยเนาะ ไม่เห็นลงคลิปไม่เห็นไลฟ์ หลายคนอยู่ไม่เห็นเลย ไม่เห็นขึ้นนะ น้องไม่มีเวลาขึ้นเลย เอาลงคลิปเอา เอาเหรอ เอาเหรอพ่อ อืม อืมเหรอ คิดถึงแกเนาะ อืม ไม่ออนก็เลิกเหรอ เอาเหรอ คุณมุ่งมั่นขอบคุณนะคะ คุณมุ่งมั่นมาอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ นั่นแหละ ขอไม่ได้คือไม่ขอใหม่ ตั้งหลายคนเขาขอไม่ได้เขาขอใหม่แล้วสุดท้ายเขาก็ได้ พี่ยังได้เลย เสียดายเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอได้สี่รอบเนี่ยแม่ ขอไม่ได้จริงๆ มันมีวิธีแล้วตอนนี้อ่ะ มามี ก็นั่นน่ะสิ หลายคนแล้วเขาสมัครในอันนั้นเขาก็ได้เลย เหมือนพ่อสะเดา พ่อสะเดาไม่ยอมแพ้นะ <clears throat> ตาบาปเนาะ อันนี้สวัสดีค่ะ กว่าจะเก็บหลักกิโลมาได้เหนื่อยมากเลยนะ อันนี้ออมก็ขึ้นไม่นานนะ ขึ้น 20 นาทีพอ จะขึ้นแบบ 5 นาที 10 นาที 20 นาทีพอ เนาะ แม่นพ่อ คลิปแกปังเนี่ย ห้องที่สองอีกแล้ว ยัง ทำเลยสองช่อง ถ้าทำได้ แม่ง อย่างเราเนี่ยไม่ไหว อันเดียวนี่ก็ยังจะไม่มีคลิปจะลงแล้ว น้องลิสา พี่กินแกงอ่อม น้องทำไม่ได้เลยพี่ ไม่ว่างอันเดียว น้องก็ไม่มีเวลาเลย ไม่แห้น ไม่ลองพูดเหมือนออมเลย ขนาดไปหาเพื่อนนะ ยังไปจอดอยู่ด้านบนให้ แล้วก็จอดให้ ช่วงว่างมันก็ว่าง แต่ช่วงไม่ว่างมันก็ไม่ว่าง เกิดประจวบเหมาะกับเพื่อนขึ้นตรงกับเราไม่ว่างไปเนี่ย ก็โอเคอยู่ คือตอนนี้มันขายเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยยุ่ง ใช่ งานเยอะทั้ง <coughs> ตอนนี้ขายเพิ่มมากขึ้น มันก็เลยทำให้ยุ่ง เพราะว่าเพิ่มรายการขายเข้ามาอีก มันก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีเวลา 19 นาทีแล้ว เอา 20 นาทีพอนะคะ ให้ครบ 20 นาทีก่อน หน้าก็ยังไม่ล้างเลยนะพ่อเนี่ย ไปสวนมาก็ขึ้นเลย ไปปลูกมะยมชิดกับมะขามป้อม ได้มะขามป้อมมาจากงานกาชาด พันธุ์ใหญ่ๆ นะ เลยมาปลูก แต่พริกราคาดีมากนะ ใช่ พริกราคาแพงมากตอนนี้ แม่ลองรวยเลยแหละ พริกราคาดี 20 นาทีแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ พ่อสะดาว น้องคณิษฐา แม่รอง แล้วก็พี่มุ่งมั่น ขอบคุณทุกผู้คนนะคะ บ๊ายบายเด้อ พริกราคาดีค่ะพี่ ปังมากเลย โอ้ ใช่ พริกราคาดีมาก <coughs> แม่รองรวยเลยอะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เอา 20 นาทีนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน